เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของอีเวนต์ใหญ่สุขสันต์วันเกิดพี่จองนะคะ นั่นก็คืองาน BE Freek BE Fest นะคะ ของทีมอากวลนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ คุณ ซี อี โอ กับบอสน้องแดนนะคะ มากันสองคนค่ะ หลังจากภาพบรรยากาศเมื่อวานสุดอบอุ่นนะคะ ที่มากันเกือบครบทีมนะคะ เพราะว่าคุณแม่จูดี้ก็มาด้วย
น้องแดน
ชื่อ
น้องแดนสู้
ภาพบรรยากาศของงาน BE Freek BE Fest เมื่อวานนะคะ ทำให้ใครหลายๆคนนะคะ ด้อมใจฟูหลายคนนะคะ ก็อดคิดถึงพี่จองไม่ได้ เพราะว่ามากันเกือบครบทีมเลยล่ะค่ะ และดูเหมือนว่าพี่จองจะรู้ใจด้อมใจฟูสุดๆเลยนะคะ
ลองลองดูดิเออไม่กินได้ก็กิน
เพราะว่าวันนี้นะคะ พี่จองได้โพสต์ลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะกับรูปภาพสุดเท่ภาพนี้ค่ะ
อืมอืมอืมตาม
พร้อมทั้งบอกว่าตอนนี้ผมดีขึ้นมากครับ ขอบคุณทุกคนที่สนใจ BE Freek แล้วก็อิงอิงสุขสันต์วันเกิดนะ
เหนียวจิ้มกะปิอืม
อืมม่วน젓갈จริงๆ젓갈คือ
ฮะ
มิติใหม่ของการรีวิวกะปิหวานจูดี้นะคะ ไม่กินกับมะม่วงแล้วค่ะ ที่ถูกต้องนะคะ
ต้องกินด้วย
ต้องกินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวจิ้มกะปิหวานค่ะ บาย เจ้าของร้านเบคเออร์เบิลบอสแดนั่นเองนะคะ
เหมือนดาราซีรีส์จีนเลยอ่ะจริงเหมือนดาราซีรีส์จีนเลยอ่ะ จริงเลยอ่ะจริงค่ะ
นี่ดาราจริงอันนี้ดาราจริงๆ เป็นดาราอันนี้เป็นแค่ยูทูบเบอร์ เหมือนดารา อันนี้เป็นแค่ยูทูบเบอร์ค่ะอันนี้เป็นดารา
ความแสนดีของคุณ ซี อี โอ ค่ะ ดูแลทุกคนจริงๆเลยนะคะ พนักงานก็ได้รับการดูแลอย่างดีมากๆเลยค่ะ เป็นภาพโมเมนต์สุดประทับใจนะคะ ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ร้อนมากใช่ไหมครับ
ไม่ ไม่ร้อน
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 เจอน้องแดงด้วย ทุกคนทุกคนร้อนมากแล้วเหนื่อยมากแบบนี้ก็ ขอบคุณเลี้ยงเอา น้ำแล้วให้เย็นแล้วข้าวด้วยนะครับ
เช่นเคยนะคะ วันนี้ทางบอสแดนเจ้าของร้านสุดหล่อนะคะ ก็มีทั้งน้ำผ้าเย็นและก็ขนมนะคะ มาเลี้ยงด้อมใจฟูที่มาในงาน BE Freek BE Fest ด้วยนะคะ เรียกว่าน่ารักและก็ใจดีกันทั้งทีมจริงๆเลยล่ะค่ะ งานนะคะจัดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายนะคะ ทั้งคัลแลนและน้องแดนก็คือมาทุกวันจริงๆเลยล่ะค่ะ แล้วด้อมใจฟูที่ไปงานนะคะ ก็คือได้มีโอกาสเจอนะคะ ทั้งสองคนทุกวันนะคะ เรียกว่าน่ารักแล้วก็สร้างความประทับใจให้ด้อมใจฟูมากๆจริงๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะใช่ครับระวัง แดดแรงมากๆครับ
และบรรยากาศวันนี้นะคะก็มีแต่ความน่ารักและก็ความอบอุ่นเป็นกันเองสุดๆเลย ทั้งคัลแลนและก็น้องแดนก็คือว่าดูแลด้อมใจฟูดีสุดๆค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมีโมเมนต์บางส่วนมาฝากนะคะ ทุกคนคะน่าประทับใจมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณสำหรับขนมนะคะ ขอบคุณนะคะ อร่อยไหม อร่อยไหม ช เจนหรือเปล่าเจน
ด้วยกันครับ ขนมเร็ว น้ำผ้าเย็นเอาตุ้งนุ่นนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เร็ว เอาเร็วทุกคนต้องดูแลเองนะครับ
ดูแลตัวเอง
ครับแต่จริงๆวันนี้ ผมก็สุขมากครับก็ก็ได้ทุกคนครับเดี๋ยวจะห้องคนเราก็บริบริแบบนี้ก็ ถ้า ถ้ามีโอกาสจะมา
คัลแลนอยากทำไหม อยากอยากจัด fan meeting ไหม
จริงอยากทำแต่ไม่มีอะไรให้ดูครับ
มีเยอะ มีเยอะ คัลแลนกับน้องแดน น้องแดนร้องเพลงน้องแดนร้องเพลงคัลแลนก็ดีใจแล้ว คัลแลนมาทำส้มตำให้กินก็ได้
อ่ะผมตำส้มตำเหรอ
ผัดกะเพราแต่น้องแดนทำชงกาแฟ
แต่แค่แค่ของหนึ่งคนได้ไหมครับ
ผัดกะเพราฝีมือคัลแลนนะคะ
อ่ะแต่จริงๆอยากผัดกะเพรา
มาเซ็กซี่ด้วย จะเชื่อได้อย่างไรคะ
อะไรนะครับ
จะเชื่อได้อย่างไร
ฉันเคยชิมแล้วค่ะ
อ๋อ
จริงเหรอ จะจะทุกคนหิวน้ำตรงนี้มีน้ำขนม
มีค่ะ
ใช่ครับ
ตรงนั้นทุกอย่างตรงนั้นครับ
น่ารักและก็แสนดีที่หนึ่งไปเลยนะคะ เสียดายมากๆเลยนะ ด้อมใจฟูคงคิดเหมือนกันว่า เสียดายที่อีเวนต์ใหญ่ครั้งนี้ไม่มีพี่จองอยู่ด้วย แต่โดยรวมแล้วก็คือใจฟูสุดๆไม่ต่างกันค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีแฟนมีตหรือเปล่าค่ะทุกคนตั้งตาอดใจรอนะคะ